กฎหมายเกี่ยวกับการรับราชการทหาร ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย กำหนดหน้าที่ของชนชาวไทยไว้ว่า บุคคลมีหน้าที่ป้องกันประเทศ รับราชการทหาร ทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติ และในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร ชายที่มีสัญชาติไทยตามกฎหมายมีหน้าที่รับราชการทหารด้วยตนเองทุกคน กฎหมายที่บัญญัติเกี่ยวกับเรื่องรับราชการทหารมีชื่อเรียกว่าพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 ซึ่งมีการแก้ไขเพิ่มเติมมารวม 6 ฉบับ ประกาศเป็นพระราชกฤษฎี 1 ฉบับ และประกาศเป็นกฎกระทรวงรวม 73 ฉบับ การปฏิบัติตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารดังต่อไปนี้ ทหารกองเกิน ทหารกองประจำการ ทหารกองหนุน
การลงบัญชีทหารกองเกิน 1. ชายที่มีสัญชาติเป็นไทย เมื่ออายุย่างเข้า 18 ปีในปี พ.ศ. ใด ต้องไปแสดงเพื่อลงบัญชีทหารกองเกินที่อำเภอท้องที่ซึ่งเป็นภูมิลำเนาทหารของตนภายใน พ.ศ. นั้น หากไม่สามารถไปลงบัญชีทหารกองเกินด้วยตนเองได้ ต้องให้บุคคลซึ่งบรรลุนิติภาวะหรือเชื่อถือได้ไปแจ้งแทน ให้นายอำเภอสอบสวน เมื่อเห็นว่าถูกต้องให้ลงบัญชีทหารกองเกินไว้ 2. ชายที่ยังไม่ได้ลงบัญชีทหารกองเกิน ไม่ว่าจะเป็นเพราะสาเหตุใดก็ตาม ถ้าอายุยังไม่ถึง 46 ปีบริบูรณ์ จะต้องไปลงบัญชีทหารกองเกินเช่นเดียวกับบุคคลในข้อ 1 ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่พ้นเหตุที่ทำให้ไปแจ้งตามกำหนดไม่ได้ โดยต้องไปแจ้งการลงบัญชีทหารกองเกินด้วยตนเอง จะให้ผู้อื่นไปแจ้งแทนไม่ได้ ความผิด การฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามข้อ 1 หรือข้อ 2 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 300 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ข้อยกเว้นผู้ที่ไปแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกินต่อนายอำเภอ แต่จะมีเจ้าพนักงานไปจัดการให้มีการลงบัญชีทหารกองเกินที่วัดหรือเรือนจำ หรือแต่กรณีคือ 1. สามเณร 2. ผู้ซึ่งอยู่ในระหว่างควบคุมหรือคุมขังของเจ้าพนักงาน
การคัดเลือกทหาร การเรียกคนเข้ากองประจำการ บุคคลที่อยู่ในกำหนดออกหมายเกณฑ์ให้มาตรวจเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการ คือผู้ที่ได้ลงบัญชีทหารกองเกินไว้แล้ว โดยความผิด ผู้ที่ฝ่าฝืนไม่มารับหมายเรียกต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 300 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และถ้าฝ่าฝืนไม่ไปรับการตรวจเลือก ไม่ไปรับการคัดเลือกทหาร ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี
3. การเข้ารับราชการทหาร เมื่อผลการคัดเลือกทหารปรากฏว่าผู้ใดต้องเป็นทหารแล้ว ผู้นั้นต้องเข้ารับราชการทหารทั้งนี้ กระทรวงมหาดไทยจะเป็นผู้ดำเนินการเรียกและส่งทหารเข้ารับราชการตามความประสงค์ของกระทรวงกลาโหม ความผิดผู้ใดหลีกเลี่ยงหรือขัดขืนไม่เข้ารับราชการทหาร ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 3 เดือนถึง 4 ปี
4. ข้อยกเว้น บุคคลต่อไปนี้เมื่อลงบัญชีทหารกองเกินแล้ว ไม่ถูกเรียกมาตรวจเลือกเข้ารับราชการทหารกองประจำการในยามปกติ 1. พระภิกษุ สามเณร และนักบวชในพระพุทธศาสนา 2. นักบวชศาสนาอื่น 3. บุคคลซึ่งในระหว่างการฝึกวิชาทหารตามหลักสูตรที่กระทรวงกลาโหมกำหนดกฎหมายไว้ 4. นักเรียนโรงเรียนเตรียมทหารของกระทรวงกลาโหม 5. ครูซึ่งทำการสอนหนังสือหรือวิชาการต่างๆ ที่อยู่ในความควบคุมของกระทรวง กรม หรือราชการส่วนท้องถิ่น ทั้งนี้ตามกำหนดในกฎกระทรวง 6. นักศึกษาของศูนย์กลางอบรมการศึกษาผู้ใหญ่ของกระทรวงศึกษาธิการ 7. นักศึกษาของศูนย์ฝึกการบินพลเรือนของกระทรวงคมนาคม 8. บุคคลซึ่งได้สัญชาติไทยโดยการแปรสัญชาติ 9. บุคคลซึ่งได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกครั้งเดียวตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป หรือเคยรับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกหลายครั้งรวมกันตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป หรือเคยถูกพิพากษาให้กักกัน
5. บุคคลที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเข้ารับการทหาร 1. พระภิกษุที่มีสมณศักดิ์หรือที่เป็นเปรียญและนักบวชในพระพุทธศาสนาแห่งนิกายจีน หรือยสนที่มีสมณศักดิ์ 2. คนพิการทุพพลภาพซึ่งไม่สามารถเป็นทหารได้ เช่น ตาบอด หูหนวก แขนขาพิการ กระดูกสันหลังโก่ง หรือคนจนเห็นได้ชัด วัณโรค เบาหวาน โรคจิต เป็นใบ้ อัมพาต โรคเรื้อน โรคเท้าช้าง มะเร็ง ตับแข็ง จมูกโหว่ เพดานโหว่ เป็นต้น 3. บุคคลซึ่งไม่มีคุณวุฒิที่จะเป็นทหารได้เฉพาะบางท้องที่ตามที่กำหนดในกฎกระทรวง เช่น ชาวเขาเผ่าต่างๆ
6. ประโยชน์ของการเข้ารับราชการทหาร นอกจากจะเป็นการรับใช้ประเทศชาติด้วยการทำหน้าที่เป็นรั้วของชาติ การเข้ารับราชการทหารแม้จะเป็นทหารเกณฑ์ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัวเป็นอย่างมาก กล่าวคือการได้รับการฝึกฝนแบบทหาร ซึ่งฝึกให้เป็นผู้มีระเบียบวินัย มีความกล้าหาญอดทน มีความเสียสละ มีน้ำใจเป็นนักกีฬา ตลอดจนความสมานสามัคคี และฝึกให้มีชีวิตอยู่ในสังคมได้โดยปกติสุข
สรุปสาระสำคัญ 1. ชายที่มีสัญชาติไทย มีหน้าที่ต้องรับราชการทหารตามกฎหมาย 2. ชายที่มีสัญชาติไทยเมื่ออายุย่างเข้าปีที่ 18 ในปี พ.ศ.ใดต้องไปขึ้นบัญชีทหารกองเกินภายใน พ.ศ.นั้น 3. ทหารกองเกินเมื่ออายุย่างเข้าปีที่ 21 ต้องไปรับหมายเรียกตรวจเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการ 4. บุคคลที่ได้รับการยกไม่ต้องรับราชการทหารกองประจำการได้แก่ พระภิกษุที่มีสมณศักดิ์เป็นเปรียญและนักบวชในพุทธศาสนาแห่งนิกายญวนหรือจีนที่มีสมณศักดิ์เป็นคนพิการ ซึ่งไม่สามารถเป็นทหารได้ คนในบางท้องที่กระทรวงกลาโหมประกาศว่าไม่มีคุณวุฒิจะเป็นทหารได้